2 สัปดาห์หล่น 2 ขั้น อันดับโลกล่าสุด วิว กุลวุฒิ นักตบลูกขนไก่ไทยของ BWF สถานการณ์ในอันดับคะแนนสะสมโลกของวิว กุลวุฒิ วิทิสารนักแบดมินตันขวัญใจชาวไทยยังคงดิ่งต่อเนื่องจากการประกาศอันดับโลกใหม่ของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF เมื่อวันอังคารที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้นักตบลูกขนไก่ชาวไทยวัย 24 ปีครองตำแหน่งมือหนึ่งโลกมานาน 8 สัปดาห์ แต่ล่าสุดอันดับหล่นมาอยู่ที่ 3 ของโลกหลังโดนแอนเดอร์แอนทอนเส้นนักตบลูกขนไก่ชาวเดนมาร์กทำคะแนนแซงเป็นที่เรียบร้อยทำให้ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมากุลวุฒิ วิทิสารอันดับหล่นลงมาถึง 2 ขั้นขณะที่อันดับ 1 โลกยังคงเป็นฉียู่ฉีนักตบลูกขนไก่ชาวจีนนอกจากนี้วิกเตอร์อเซลเซนนักตบลูกขนไก่เดนมาร์กอดีตมือ 1 โลกก็หลุดท็อป 10 ไปอยู่อันดับ 18 โลก อันดับโลกของสหพันธ์แบดมินตันโลก BWF ประเภทชายเดี่ยว 1. ฉียู่ฉี จีน 102,317 คะแนน 2. แอนเดอร์แอนทอนเซน เดนมาร์ก 93,153 คะแนน 3. กุลวุฒิ วิทิสาร ไทย 89,179 คะแนน 4. หลี่ชื่อเฟิง จีน 81,078 คะแนน 5. โจนาธานคริสตี้ อินโดนีเซีย 76,514 คะแนน 6. โจเทียนเฉิน ไต้หวัน 75,469 คะแนน 7. อเล็กลาเนีย ฝรั่งเศส 67,821 คะแนน 8. โคไดนาราโอกะ ญี่ปุ่น 64,134 คะแนน 9. โลเคียนยิว สิงคโปร์ 63,319 คะแนน 10. คริสโตโปปอฟ ฝรั่งเศส 62,217 คะแนน